ออกยาเฉินจื้อ เจ้าของ Prince Holding Group ที่เป็นคนสนิทฮุนเซนและเป็นที่ปรึกษาฮุนมาเนตตอนนี้เนี่ยไม่รู้หดหัวไปอยู่ที่ไหน แต่ว่าเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์ หลอกลวงพี่น้องประชาชน ศูนย์กลางอยู่ที่กัมพูชา เฉินจื้ออายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นคนจีนไม่มีหัวนอนปลายตีน และมาเริ่มต้นที่สีหนุวิล จากนั้นจึงเป็นใหญ่ มีตำแหน่งเป็นออกยา และใหญ่โตมากอยู่ที่พนมเปญ มีเงินจำนวนมากมาย เป็นเจ้าของเมืองชเวโกโก วันนี้ค่ะ อเมริกาก็ดี อังกฤษก็ดีคว่ำบาตรเฉินจื้อ แล้วก็ร่างกฎหมายว่า สี่สิบสาม คนในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็น สี่สิบสาม คนที่ต้องมีการติดตามตัวและยึดทรัพย์ อเมริกาเตรียมยึดทรัพย์ อังกฤษเตรียมยึดทรัพย์ ส่วนประเทศไทยยังไม่รู้นะ พวกเราล่ะว่าไง แต่ที่สำคัญก็คือว่าในประวัติเฉินจื้อที่ ซี เอส ไอ แอล เอ นั้นออกมาเปิดเผยและตีแผ่ มีการพาดพิงว่าเฉินจื้อนั้นทำอสังหาริมทรัพย์ในหลายประเทศทั่วโลก และในประเทศไทยเขาก็ทำ และไปโยงกันกับภาคเอกชนสองแห่งค่ะ วันนี้ทั้งสองแห่งได้ออกหนังสือแถลงการณ์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยที่ตามปรากฏข้อมูลว่า Prince Holding Group เนี่ยลงทุนในโครงการต่างๆของ SC Asset และมีการเชื่อมโยงระหว่างนายเฉินจื้อกับ Prince Holding Group กับบริษัท SC Asset เขาก็เลยเรียนชี้แจงพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นเท็จ บริษัท SC Asset ไม่เคยมีธุรกรรมกับเฉินจื้อและ Prince Holding Group เลย แล้วก็ไม่ได้มีการลงทุนใดๆที่ข้องเกี่ยวกันเลย และบริษัทยึดมั่นในธรรมาภิบาล และถ้าหากว่าใครเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนี้ บริษัทจะดำเนินการทางกฎหมายเช่นเช่นเดียวกับแสนสิริค่ะ แสนสิริบอกว่าหลังจากมีการเผยแพร่ข้อมูลจากเฉินจื้อ และ Prince Holding Group ที่ว่ามีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และมีชื่อแสนสิริไปพัวพันด้วยนี่นะคะ และระบุชื่อโครงการบายูในข่าว ตรวจสอบข้อมูลแล้วเขาบอกไม่พบธุรกรรมใดๆ ที่เกี่ยวพันกับเฉินจื้อ แล้วก็ Prince Holding และบริษัทบอกว่าการทำธุรกรรมของบริษัทแสนสิรินั้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ และถ้าใครเอาข้อมูลที่เป็นเท็จไปเผยแพร่ ก็จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะ ทั้งสองบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ก็ออกมาปฏิเสธข้อมูลว่าไม่รู้จักเฉินจื้อและ Prince Holding Group พวกเราล่ะว่าไง